คุณแม่อมรเฮ็ดหยังนี่
ห่อชมพู่
โอ้โหหน่วยงามซะนี่
อ่า
ช่อหนึ่งห่อจักหน่วย
ช่อหนึ่งห่อสี่หน่วย
ได้หน่วยใหญ่พุ
เป็นห้า
ห้าหน่วย
เออ
ขาย
โลห้า
ขายโลจักบาทอยู่ที่บ้านเรา
โลห้าสิบ
ป๊าดโธ่ปลูกทั้งหมดจักต้น
ปลูกทั้งหมดนี้บ่แม่นห้าสิบซุมมันสิได้ห่ออยู่เดี๋ยวนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าซุมมันออกอยู่เดี๋ยวนี้ซุมมันน้อยอยู่เดี๋ยวนี้ ห้าสิบเป็นร้อยพู้นล่ะสิได้ห่อเบิดเด้
ถามแหน่ ถามแหน่ยายปลูกบักชมพู่กับเฮ็ดนาอัน อันใดดีกว่ากัน
โอ้ยยายก็ว่าบักชมพู่ล่ะดีกว่ามันก็ดีกว่าจั่งใดดีกว่าเราเฮ็ดนาเราเฮ็ดนาก็มาเสียค่ารถค่าข้าวปลูกค่าปุ๋ยอันนี้ปลูกแล้วก็ใส่แต่ปุ๋ยสำบายก็ห่อโลด
ปีหนึ่งออกจักเที่ยชมพู่
ปีหนึ่งมันสิออกอยู่สองเที่ยเที่ยนี้เที่ยหนึ่งเที่ยเดือนปีใหม่เป็นเดือนพฤษภาเดือนอันนี้ไปนี่แล้วมันสิออกอยู่เดือนหนึ่งมันสิออกอยู่เที่ยหนึ่งเที่ยที่สอง
เขาว่าแม่ใหญ่มรขายได้ปลูกชมพู่ได้เงินเป็นแสนอีหลีติ
เอ้าปีกายข้อยบ่ได้พอแสนเดะดอก
ปี
กายนี่ข้อยรวมทั้งหมดเงินแต่ต้นเงินข้อยรวมอะไรนั่นอันนี้มาข้อยสิเป็นเงินหกเจ็ดหมื่นเท่านั้นเดะยี่สิบยี่สิบยี่สิบสี่ต้น
ปลูกชม ยี่สิบสี่ต้นได้เงินหกเจ็ดหมื่น
เออ
บัดเฮ็ดจักเบิดจักไร่
เฮ็ดทั้งเบิดอยู่นี่ข้อยสิเป็นไร่หนึ่งนี่ข้อยไปปลูกใหม่เพิ่มแหม
ไร่หนึ่งได้เงินเจ็ดหมื่น
อืม
แต่ว่าเฮ็ดนาสี่ห้าไร่ได้พอเจ็ดหมื่นบ่
บ่
อืม
บ่ได้ข้อยก็หันมาเฮ็ดจั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็บ่แม่นเว้าอันนั้นมันดอกข้อยว่ามันได้อยู่บักชมพู่ปีนี้ข้อยมาไล่ออกข้อยใช้หนี้ใช้สินเบิดเงินกำแต่เงินใช้หนี้ใช้สินเบิดใช้หนี้เล็กหนี้น้อยแหน่นี่นะแต่ตัวเงินนี่มันสิเห็นอยู่เงินหกหมื่น
อืม
ตั้งแต่ตัวเงิน
อันเริ่มต้นผู้ใดพาปลูกบักชมพู่
อันพ่อใหญ่ธงชัยพาปลูก
อืม
ลูกหลานนั่นล่ะว่าพาปลูกชมพู่เด้อเห็นเพิ่นได้จั่งซั้นจั่งซี้ยายก็เลยคิดว่าอยากปลูกไปปลูกนำเลาหั้นล่ะเลาก็เป็นผู้แนะนำเป็นผู้บอกผู้สอนยายเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้จ้าได้ดีนำเพิ่นก็เพิ่นนั่นล่ะบอกยายจั่งได้มาเฮ็ดยายเฮ็ดมาสองสามปีแล้วล่ะมันก็สิมานั่นก็มาไคแหน่อยู่นั่นล่ะ
พอชมพู่ใหญ่ไปนำเนาะ
เออชมพู่ใหญ่ไปนำยายก็เลยมาต่อเติมไปนำไปปลูกปีกายนี่ทางนั้นในราวสี่สิบนี่ล่ะสี่สิบกว่านี่ปีนี้สิได้ห่ออยู่เดี๋ยวเบิ่งสิออกอยู่
บัด เป็นได้ยินข่าวว่าสิหมานเดะเนาะ เป็นมา
จักสิหมานบ่หมานเพราะว่ามันออกจั่งซี้มันบ่มั่นใจปานใด
บ่ เอามันหมานเด้อยายเด้อ
จ้าจ้าแต่มันออกจั่งซี้ยายบ่มั่นใจปานใดแต่มันสิออกเป็นบ้าติมันยังออกมาจั่งซี
เขาเรียก้ว่าออกนอกฤดู
อืม
ทำให้สามารถขายโลละร้อยก็ได้ หมานแท้หมานแท้ปีนี้
นะ สาธุสาธุดอกให้มันหมานปานนั้น